สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้พาเจ้ารุ่งนะคะ ลูกชายตัวเก่งของลุงเปลี่ยนเซนก๋อย ตัวนี้นะคะ ชนะบ่อนป่ามาสองเที่ยวนะคะ ย่านมหาชัยเมืองใหม่นะคะ พี่น้อง นี่นะคะ เป็นพ่อพันธุ์หลักที่มีผลงานอันทรงคุณค่ามากๆนะคะ ที่เสี่ยแบงค์รักและหวงแหนนะคะ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจอยากร่วมงานกันกับเจดานะคะ เจดาจะนำเจ้ารุ่งนะคะ เป็นพ่อพันธุ์หลักนะคะ เข้ากับตัวเมียสายสามเอี่ยวประจวบนะคะ เพื่อทำเป็นลูกไก่อายุ 3 เดือนครึ่งไม่เกิน 4 เดือนนะคะ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเจดาได้นะคะ ชุดนี้ก็พ่อหนึ่งแม่ห้าลงทุน 50,000 บาท ประกันรับซื้อลูกคืนตอนไก่มีอายุ 3 เดือนครึ่งไม่เกิน 4 เดือนในราคาคู่ละ 2,000 บาท เพศผู้ 1 ตัว เพศเมีย 1 ตัวนะคะ พี่น้อง ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจอยากร่วมงานกับเจดานะคะ ถ้า พร้อมนะคะทั้งสถานที่นะคะ และ การเงินนะคะโรงเรือนนะคะ เจดาสามารถนำส่งพ่อพันธุ์ได้ทันทีนะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 061-406-6397 ค่ะ